เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สิบสอง นายดำจอดรถจักรยานของตนไว้หน้าร้านอาหาร เพื่อสั่งอาหารกลับบ้าน นายขาวเห็นเป็นโอกาสจึงขี่จักรยานของนายดำออกไป โดยต้องการเอาไปเป็นของตน นายดำเห็นดังนั้น จึงวิ่งไปจะดึงเสื้อของนายขาวไว้ เพื่อไม่ให้นายขาวขี่จักรยานไปได้ แต่ดึงเสื้อไม่ทัน และนายดำเสียหลักล้มลงได้รับบาดเจ็บต้องเย็บสองเข็ม ถามว่านายขาวมีความผิดอะไร หนึ่ง ฐานลักทรัพย์ สอง ฐานชิงทรัพย์ สาม ฐานวิ่งราวทรัพย์ เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย สี่ ฐานทำร้ายร่างกายและลักทรัพย์ ห้า ฐานวิ่งราวทรัพย์ และประมาททำให้ผู้อื่นได้รับร่างกาย ได้รับอันตรายแก่กาย โจทย์ข้อนี้นะ เขาก็ถามเกี่ยวกับ กฎหมายนะ เรื่องความผิดโทษฐานอะไรนะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยออกข้อสอบบ่อยมากๆเลยเนาะ ว่าทำแบบนี้เนี่ยเรียกว่าอะไร การฉกชิงวิ่งราวอะไรพวกนี้นะ เป็นคำศัพท์ที่ชอบเอามาออกข้อสอบบ่อยมากๆ ออกแน่นอนเลยปีละข้อนะ ทีนี้เรามาทวนคำศัพท์กันก่อนนะ ความผิด เกี่ยวกับทรัพย์นะ ออกข้อสอบบ่อยมากๆจริงๆนะ ต้องจำให้ได้นะ สำคัญมาก ลักทรัพย์นะ ลักทรัพย์เนี่ยก็คือเหมือนกับการขโมยนะ คือเอาของของผู้อื่นไป ลับหลังนะ คือคนไม่เห็นนะ ถูกไหม แอบเอาไปเนี่ย เรียกว่าลักทรัพย์นะ เจ้าของไม่เห็นนะ แต่ถ้าวิ่งราวเนี่ย วิ่งราวเนี่ย คือการฉกไปต่อหน้าเลยนะ คนเจ้าของเนี่ยเห็นนะ ถูกไหม แล้วก็ฉกไปต่อหน้าเลย เหมือนอย่างเช่นโจรวิ่งราวกระเป๋าอย่างเงี้ย เจ้าของกระเป๋าเนี่ยก็จะเห็นแล้วใช่ไหมว่าโจรเนี่ยกำลังวิ่งมาถูกไหม แล้วก็เอากระเป๋าไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยเรียกว่าวิ่งราวทรัพย์นะ ต่อมาชิง ชิงเนี่ยคือการใช้กำลังหรือใช้อาวุธนะ ก็คือทำลายร่างกายคนอื่นนะ เพื่อให้ได้ทรัพย์สินของเขามานะ เรียกว่าการชิงทรัพย์นะ จะต้องมีการใช้กำลังหรือใช้อาวุธเนาะ ต่อมาปล้น ถ้าปล้นเนี่ยจะต้องสามคนขึ้นไปนะ ก็คือเหมือนชิงเลยถูกไหม แต่ชิงเนี่ยจะแค่คนเดียว ถ้าปล้นเนี่ยก็คือมีคนมาชิงสามคนขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าปล้นนะ ต่อมากรรโชกหรือข่มขู่นะ จะทำร้ายร่างกายนะ กรรโชกเนี่ยก็คือเหมือนคนเนี่ยถือปืนมาเลยนะจ่อเรา ถ้าไม่ส่งเงินมาจะทำร้ายร่างกายนะ อย่างเงี้ยก็ทำให้เรากลัวถูกไหม แล้วก็ส่งเงินไปให้เขานะ กรรโชกเนี่ยจะข่มขู่เฉยๆนะ แต่ถ้าทำร้ายร่างกายหรือใช้กำลังใช้อาวุธเนี่ยจะเรียกว่าการชิงเนาะ ต่อมาการรีดเอาทรัพย์ การรีดเอาทรัพย์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปบอกคนอื่นเขาว่าจะเปิดเผยความลับนะ ถ้าไม่ส่งเงินมาให้ จะเปิดเผยความลับแน่นอน มีคลิปถ่ายไว้เรียกว่าแบล็กเมลอย่างเงี้ยนะ แฉแบล็กเมล อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าการรีดเอาทรัพย์นะ ข่มขู่ผู้อื่นว่าจะเปิดเผยความลับนะ ต่อมาการฉ้อโกง การฉ้อโกงเนี่ยคือการหลอกให้หลงเชื่อนะ เหมือนเหมือนไปหลอกคนอื่นเขาว่า เอาเงินมาลงทุนตรงนี้นะ เอาเงินมาลงทุนกับฉันนะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้ผลตอบแทนเยอะขึ้นนะ คนก็หลงเชื่อเอาเงินมาให้นะ แล้วเราก็ หลอกเขาไปก็คือ ไม่คืนเงินเนาะ ริบเงินเข้าไปอย่างเงี้ย เรียกว่าการฉ้อโกงนะ คือการหลอกให้ผู้อื่นหลงเชื่อเนาะ ต่อมาการยักยอก การยักยอกนี่เราจะได้ยินบ่อยๆในละครถูกไหม ยักยอกเงินบริษัทอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือการเบียดบังทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นของตน หรือเป็นบุคคลอื่นนะ ก็คือการเอาเงินของบริษัทเนี่ยมาเป็นของตนเองนะ หรือการเอาเงินของบริษัทเนี่ยมาเป็นของบุคคลอื่นด้วยก็ได้นะ เรียกว่าการยักยอกทรัพย์นะ ซึ่งแต่ละคำเนี่ยมันจะต่างกันนิดเดียวเนาะ อย่างเช่นลัก ลักกับวิ่งราวเนี่ย ถ้าลักเนี่ยเจ้าของไม่เห็นถูกไหม แต่ถ้าวิ่งราวเนี่ยเจ้าของเห็นเลยจะๆนะ ต้องจำให้ได้นะ เพราะออกข้อสอบบ่อยจริงๆเนาะเรื่องนี้เนาะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นสรุปมาให้แล้วเนาะทุกคำแล้วเนี่ยต้องจำให้ได้ทุกคำเลยเนาะ ชิงกับปล้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน ชิงคนเดียวปล้นทำสามคนขึ้นไป กรรโชกกับรีดเอาทรัพย์อย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆกันนะ ข่มขู่เหมือนกัน แต่กรรโชกข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย ในขณะที่รีดเอาทรัพย์นะ ข่มขู่ว่าจะเปิดเผยความลับเนาะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์กันเนาะ โจทย์เขาบอกว่านายดำจอดรถจักรยานยนต์ของตน เพื่อสั่งอาหารกลับบ้าน นายขาวเห็นเป็นโอกาสนะ จึงขี่จักรยานของนายดำออกไป โดยต้องการเอาไปเป็นของตน อ่ะ อันนี้มีความผิดแน่นอนถูกไหม แต่จะเป็นการวิ่งราวทรัพย์หรือการลักทรัพย์ล่ะ อ่านต่อเนาะ นายดำเห็นดังนั้น ทีนี้เรารู้แล้วนะว่าเป็นการวิ่งราวทรัพย์แน่นอน เพราะว่านายดำเห็นถูกไหม ถ้านายดำเห็นเนี่ยจะเป็นการวิ่งราวทรัพย์ทันทีเนาะ จึงวิ่งไปดึงเสื้อนายขาวไว้เพื่อไม่ให้นายขาวขี่จักรยานไปได้ แต่ดึงเสื้อไม่ทันนะทำให้นายดำ เสียหลักล้มลงและได้รับบาดเจ็บนะ ถามว่านายขาวผิดอะไรนะ ข้อที่หนึ่งลักทรัพย์เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะ เพราะว่านายดำเห็นนะ ถ้าจะตอบลักทรัพย์เนี่ยนายดำจะต้องไม่เห็นนะ ต่อมาข้อที่สองเนี่ยฐานชิงทรัพย์ก็ผิดอีกนะ เพราะว่านายขาวเนี่ยไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรนายดำนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นการชิงทรัพย์ก็ไม่ได้เนาะ ต่อมาข้อที่สามเนี่ยวิ่งราวทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับแก่อันตราย ซึ่งข้อนี้เนี่ย ตรงกับคำตอบแน่นอนเลยถูกไหม เพราะว่า เพราะว่าอะไร นายดำดึงเสื้อนายขาวไม่ทันนะ และเสียหลักล้มลงบาดเจ็บเนาะ เนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยตรงกับเหตุการณ์ในโจทย์พอดีเลยนะ ต่อมาดูข้อที่สี่การทำร้ายร่างกายและลักทรัพย์ อันนี้ก็ไม่ใช่อีกนะ เพราะว่านายขาวไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายนายดำถูกไหม นายดำไปดึงเสื้อแล้วหกล้มเองเนาะ ต่อมาข้อที่ห้าเขาบอกว่าฐานวิ่งราวทรัพย์และประมาททำให้ผู้อื่นได้รับร่างได้รับอันตรายแก่ร่างกาย อันนี้เนี่ย นายขาวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนายดำเลยถูกไหม กำลังวิ่งราวทรัพย์อยู่นะ ไม่ได้ประมาททำให้นายดำ ได้รับอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่ถูกที่สุดนะ ก็คือข้อที่สามนะว่านายขาวเนี่ยวิ่งราวทรัพย์นะ จนเป็นเหตุให้นะนายดำได้รับบาดเจ็บถูกไหม เพราะฉะนั้นนะ ข้อที่สิบสองนะ ตอบข้อที่สามค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ